เดี๋ยวเขาไปฝากน้องเขาดูหลานนะจ๊ะเบนซ์เบนซ์อยากมีแบบนี้สักคนไหม
โอ้โห
เดี๋ยวพี่หาให้โอ้ยอะไรอ่ะพี่ทำให้
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับไม่อยู่กับน้องเขา
จะกลับไหม
ไม่กลับ
จะกลับไหม
ไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีครับตั้งแต่แล้วก็สีในยิ้มใหญ่ channel เราครับ วันนี้ลมเดย์ยาวแกล้งเมียพอดีนัดแบบว่าอยากจะโม้หน่อยอ่ะแบบอ่ะแต่ขอขอตั้งครับโม้กันหน่อยกันอ่ะเมียอยู่หลังบ้านวันนี้ครับทุกคนเราจะไปกันที่เมืองกาญจนบุรีไร่อาณาจักรออสนั่นเองแต่ว่าวันนี้เราจะไปเป็นแบบธรรมดาไม่ได้เราจะแบบแกล้งพี่โบเฮ้ยแกล้งแบบไหนวันนี้น้องสาวพี่โบจะไปด้วยนะฮะก็ไปหลายคนอยู่นะฮะ <laughs> คือจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งพี่โบโดยการที่แบบว่าไปเขาเรียกว่าหลีหญิงหลีน้องสาวพี่โบเออ อี พี แล้วมันเล่นพิมพ์ไว้อะแบบว่าเอาน้องมาหลีพี่ยิ้มแบบให้พี่ยิ้มตั้งตัวไม่ถูก อี พี นี้พี่ยิ้มจะหลีกลับแล้วดูว่าเหมือนกับเอาใจอะเอาใจน้องสาวมันอย่างเดียวเลยนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างแบบตักน้ำให้ให้แต่น้องไม่ให้พี่โบซื้อข้าวให้กินไม่ให้พี่โบกินให้มันจ่ายเองเราเลี้ยงน้องสาวเขาอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยากันว่ามันจะเป็นสภาพไหนหรือว่าพี่ยิ้มจะเป็นสภาพไหนเดี๋ยวเราไปรับน้องสาวพี่โบกันดีกว่าครับไป
Seventy-two hours later.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่เมืองกาญแล้วไปรับไปรับน้องมาแล้วน้องเมียเจ๊
ถูกใจอีกแล้ว มันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว
นี่มีแต่คนขอวาร์ปเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวพี่จะแกล้งหลีเราอะหลีแบบดูแลอย่างดีเลยแต่ไม่สนใจเมียพี่ไม่สนใจโบเลย
อ๋อ ได้ แล้วพี่โบจะว่าไหมเนี่ย
ไม่บ้าเนาะพี่ปั่นปั่นมันปั่นมันมามาแล้วสองคนเลยบิวด้วย เดี๋ยวพี่จะดูแลน้องอย่างดีเลยอยากกินอะไรนู่นนี่นั่นทุกอย่างโอเค
โอเค
จัดไปเดี๋ยวพี่จะซื้อข้าวให้ให้เบนซ์กินแต่พี่ไม่ซื้อให้เมียกินให้มันไปหาแดกเอง ซื้อน้ำป้อนน้ำหนูแต่พี่ให้มันหาแดกเองเป็นยังไงบ้างจ๊ะเมียจ๋า
ย่าตาย
มาดูไล่โอเคไหม
ย่าตาย
ย่าตายเหรอตรงไหนตายอ่ะ
นง
เหรอ อืม
หิวข้าวแล้วอะ
เฮ้ยกินข้าวดีกว่ากินข้าวอะไรดีเออเบนจ๋าเบนกินข้าวอะไรดีจ๊ะ
เออส้มตำดีไหมแถวนี้มีส้มตำขาย
ส้มตำไหมจ๊ะ คงกับข้าว
เคยอยากกินไอ้นี่ผัดเผ็ดหมูป่า
ไปหาแดกเองนี่หาแดกเอง <laughs> ทำไมอ่ะ
กินส้มตำดีกว่า
ไม่เอาเขาจะกินส้มตำกับน้องเอาน้ำอะไรจ๊ะน้ำอะไร
เบนไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้ว
อ่า
ไม่อ้วนอ้วนไหนน่ารัก อู้ตัวอ้วนไปอีกโอ้ยโอ้ย <laughs> เบนเบนกินอะไรส้มตำนะเอาไก่ย่างไหมไก่ย่าง
ส้มตำค่ะส้มตำดีกว่า เอาด้วยด้วย
ไก่ย่างด้วยนะไก่ย่างน้ำนายน้ำน้ำโค้กไหมน้ำโค้ก
อ่าโค้กโค้กก็ได้
โค้กนะโค้กนะเออบิวกินอะไรจ๊ะบิวกินอะไรจ๊ะบิวกินอะไรจ๊ะ
มีตังค์เหรอเลี้ยงเขาอะมีตังค์ไหม
เอาตังค์มาด้วยเอาตังค์มาด้วยเอาตังค์มาเขาจะเขาจะเลี้ยงข้าวน้อง
ไม่ให้ เลี้ยงก็ให้
เอากูรูดบัตรกูรูดบัตรได้กูมีบัตรโอเคงั้นเดี๋ยวเราสั่งข้าวมาให้น้องกินดีกว่านะจ๊ะเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่โบงอน
เชียงแม่งมันเออแถวนี้สวยมากเลยนะดูดิทุกคนเบนจ๋าบิวจ๋าเดี๋ยวพี่ฝากดูหลานหน่อยนะจ๊ะเออเมียพี่ไม่ค่อยสนใจลูก
อะไร
เดี๋ยวเขาไปฝากน้องเขาดูหลานนะจ๊ะเบนเบนอยากมีแบบนี้สักคนไหม
โอ้โห
เดี๋ยวพี่หาให้โอ๊ยอะไรอ่ะพี่ทำให้
พูดอย่างนี้ มีพิรุธนะ
เลี้ยงหลานก็พอแล้ว
เลี้ยงหลานนะจ๊ะเลี้ยงหลานนะพี่สั่งข้าวไว้ให้แล้วเดี๋ยวข้าวกำลังมานะจ๊ะจ้าบิวใจเย็นนะจ๊ะบิวพี่สั่งข้าวแล้วนะจ๊ะเฮ้ยข้าวมาเมื่อไหร่วะเฮ้ยเมียเมื่อไหร่ข้าวมาวะเมียน้องเขาหิวข้าวแล้วเนี่ย
กลางเสื่อเลยเดี๋ยวลูกจะนอนน้องเขาจะนั่งเออทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่คนหน่อย
ที่ให้
โอ้โหในกล้องโคตรสวยเลยอ่ะอุ้ยหันมาตรงนี้แก่หันมาตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับทุกคนไปรอกับข้าวเดี๋ยวเขาจะป้อนข้าวน้องเมีย
เซ็กซ์やりたいなあ
เบนบิว
มานั่งกับพี่ตรงนี้มาเร็วตรงนั้นร้อนลูก
นั่งตักเลยไหมนั่งตักเลยไหม
น้องเหนื่อยมาทำไมก็ดูแลน้องไม่ได้ไง
จะเอาใจออกหน้าออกตาเกินไปแล้วนะ
ไม่มี
เขาหิวข้าวเนี่ยไม่สั่งข้าวให้เขากินเลย
ไม่สั่งไม่สั่งเบนบิวมานั่งนี่ลูกมาเร็วโอ้โหนั่งลูกนั่งลูกอ้าวบิวมานั่งเร็วมานั่งเร็ว นั่งนี้แล้วพี่ปูเสือไว้ให้นั่งแล้วเร็วเร็วเร็วคนใช้พี่ปูไว้ให้แล้วลูกมองมามองมาทำไมเขาก็อยากมีน้องสาวบ้าง
เดี๋ยวน้ำให้กินนะ
โอ้โหไปตักเองนี่ไปเบนหิวน้ำปะ
เอามีโค้กไหม
มีเดี๋ยวพี่ไปหาให้ก็ได้
สองมาตรฐาน
เอามาตรฐานอะไรมาตรฐานเดียวน้องเขา
ลูกแล้วอ่ะไม่เคยจะใส่ใจเลย
น้องเขาดูมิยูอยู่ตัวไม่ได้ทำอะไรตัวก็ไปดิ
เดี๋ยววันนี้จะไปดูแลน้องเบนน้องบิวเป็นพิเศษ
นานน้องเขาจะมาทีนึงถามกูดิเดี๋ยวกูก็ชงเหล้า
วันนี้ไปรับถึงบางบัวทองนู่น
เอ้า
ไกลก็ไกล
ก็น้อง
อยู่เชียงใหม่ไปไหมยิ้ม
ฮะไปเชียงใหม่พี่ก็ไปรับสำหรับเบนซ์บิวพี่รับได้ทุกที่ทุกจังหวัด
กลับมาเมืองกาญทีแล้วน้องเบนน้องบิว
เอาไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้กินนะโกโก้หมดยัง
โอ๊ยหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ฝากเฮียไปหาแดกเองนะ
เฮียไปหาแดกเองนะ
เบนพี่ได้ยินเสียงเอ่อข้าวมาแล้วนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ข้าวมาแล้ว
ข้าวมาแล้ว
มาแล้วส้มตำ
มาแล้วเด็กข้าวอ่ะมาแล้ว
กำลังเหนื่อยเลย
สรุปสั่งอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ก็เบนกินอะไรอ่ะเบนกินส้มตำ
ถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ดูแลน้องสาวให้ดีที่สุด
เหรอแล้วเมียล่ะ
เมียไม่เกี่ยว อี พี นี้ไม่มีเมีย
แล้วลูกอ่ะ
ลูกก็ไม่เกี่ยว อี พี นี้เขาโสดเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวมา
ของพี่
เดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้เดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้
อันไหนของพี่พี่เบนซ์เขาเนี่ยพวกนี้ป่ะ
แม่นแล้ว
เหรอโอ้โหเบนซ์มาเลยลูกโอ้โหเดี๋ยววันนี้พี่จัดการให้โอ้เบนซ์ไม่ต้องถือหรอกเอามาให้พี่ถือนี่เร็วโอ้เบนซ์จะถือทำไมแล้ว
อันนี้ร่น
ถ่ายดิถ่ายดิเออถ่ายดิ
ให้เขาถ่ายทำไมเนี่ยเขาจะกินข้าว
เดี๋ยวพี่นี่อันนี้เป๊ปซี่ซื้อมาให้น้องแล้วก็
เขาอะ
ตัวจะแดกอะไรก็แดกไปสิ
ข้าวอะไรหมูป่าเขาอะ
หมูป่าอะไรจะแจ้งจับมึงเนี่ยมึงกินหมูป่ามึงกินสัตว์ป่ากูจะแจ้งจับมึง
หมูป่ามันถูกกฎหมายไม่ใช่หรอ
ไม่รู้สัตว์ป่าแถวนี้เขาไม่ได้
เอามาเขาหิว
แจ้งจับเลยไปเบนซ์ไปไปกินข้าวกันลูกไป
เอามา
ทางนี้มา
เขาหิว
กินตรงไหนดี
กินมั้ง
กินตรงไหนดี
ในในนี้เหรอเออขยับขึ้นไปสูงหน่อยก็ได้ไม่ไม่ไม่น่าเปียก
ใช่ของเขาอะเอามาดิ
ไม่มีหรอก
ตัว
ไปหมดเลย
โตแล้วหาหาซื้อกินเองดิ
โตแล้วหาหาซื้อกินเองดิ
สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบกับเวลาจาก
เอาเบนกินอะไรเดี๋ยวพี่เทให้ก่อนเลย
เทให้เขาก่อน
จะเททำไม
เขาเป็นพี่เขาต้องกินก่อน
โอ้ยเป็นพี่ต้องรอได้น้องมันหิว
กินตัวอย่างเดียวอ่ะ
เอานะนะมันคนละบ้านกันเบนกินอะไรบอกพี่เลยเบนยังไม่สนใจเสียงหมูเสียงหมาอะไรนะจ๊ะ
มีส้มตำอะไรมั้ง
มีครับตำหอยจ้ะพี่สั่ง
มีปลาร้าไหม
นี่นี่นี่ปลาร้าใส่วุ้นเส้น
ไม่ใช่หนมจีน เอามานี่
อะไร
จะกิน
เอาจะกินหมูป่าก็ไปซื้อสิไอคนนี้ โอ้โหนี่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 
เมียไม่เคยดูแล
หน่อไม้ลูกหน่อไม้เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกโอ้โหต้มแซ่บอุ้ยตายแล้วนี่ของที่น้องเบนชอบทั้งนั้นเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมานี่มานี่มานี่
เฉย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 เขาจะแกะให้น้องเบนน้องเบนไม่ต้อง
ที่เมียไม่เคยแกะให้กิน
น้องเบนไม่ต้องเฉยเฉย
เดี๋ยวคอยดูมันแกะมันเลอะเทอะหมด
เฉยนะ จะมาว่าเขาต่อหน้าน้องนะ
น่ะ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  เดี๋ยวน้ำก็หก
เบนไม่ต้องเบนไม่มาดิมาแกะจะกินจะกินไหม
กิน
เออกินก็แกะน้องเขารออยู่
จะกินผัดเผ็ดหมูป่าก็ไม่ได้
ไม่ต้องแดกเผ็ดเผ็ดผัดเผ็ดอะไรเบนนั่งได้ไหมลูกนั่งไม่ได้พี่เอาเก้าอี้ให้ยังอีกนะยังอีกนะเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยอดหน้ายอดหน้าเบนนั่งเฉยเลยสบายสบายวันนี้พี่ดูแลหนูเองพี่ขนาดไปรับหนูมาจากบางบัวทอง
แหมที่เขาอะให้ไปรับหน้าปากซอยไปส่งหน่อยอะ
ไม่ต้องพูดมากเทให้มันไวๆเข้าเทให้มันไวๆเข้า
ไปเองดิเมเครื่อง
ก็ถูกไง
ตอนท้องอะ
ก็ถูกไง
อยากกินนู่นนี่ให้ไปซื้อเองเลย
เอาถูกแล้วไงต้องเดินบ้างสิคนท้องจะเป็นง่อยไงคนท้องไม่ได้เป็นคนง่อยนะ ไหนเททำไงให้มันร่วงวะยิดยิดเดี๋ยวร่วงตามเดี๋ยวร่วงตามส้มตำหรอก
นักเลงนะ สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
เบน เองว่าพี่จะรอดไหม
อันนี้อันนี้ไม่รู้นะ
อ่ะบิว
เราใครประมาณนั้นเนี่ย
บิวว่าพี่จะรอดไหม ไม่ว่าโดนส้นตีนไหมลูก ต่อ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 
มาแล้ว
เปล่าเขาก็คุยกับน้องบ้างมันธรรมดาทำไมนานๆคนเจอทีเด็ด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 ข้าวเหนียวหน่อยดิเออ
ไม่มีมือ
เฮ้ย เขาจะป้อนน้องเขา น้องเบนอ่ะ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 อุ้ย
คนอย่างเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงยังไง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวยันโครมโตยังเนี่ยกินอะไรไม่เป็นนะหมาที่บ้านยังแดกเองเป็นเลย อีกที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 มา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 แหมเดี๋ยวจะหาว่า
เอาเอาลาบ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 
ไหน
ลาบลาบ อืม
อย่าแหยงว่ะ
สิเอาผัวใหม่บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่นอ
เบนเดี๋ยวกินให้อิ่มนะลูกเดี๋ยวพี่พาไปนั่งตรงนู้นลมเย็นเย็น โอเคไหม
เด็กสวน
บิว
มากินส้มตำกันแล้ว
แป๊บซี่หมดยังแต่คนนี้ก็ขำอย่างเดียวเลยเหอชอบจังเนี่ยยิ้มอย่างเดียวยิ้มสู้ไปกินข้าวก่อน
Three thousand whoop who's later.
นี่นี่นี่สะพานใกล้เสร็จแล้วน้องจ๋าไปดูสะพานกัน ไปไปไปตามพี่มาตามพี่มาเจ๊คนนั้นปล่อยมันตกน้ำไปไปไปค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะลูกค่อยๆนะลูกเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยระวังถล่ม
เฮ้ย นี่นั่ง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 เป็นไงเดี๋ยวทำสะพานลงไปหน่อยนะเด็ดเลยเนี่ยเด็ดเลยอ่าบรรยากาศดีนะ เล่นไหมน้ำเล่นไหม
ไม่ได้หนอ
แหมเดี๋ยวนะทั้งวันเลยนะ
ทำไมอ่ะไม่ดูแลน้องไม่ได้
น้องเบนทั้งวันเลยนะลูกเนี่ยไม่เคยช่วยกันเลี้ยงเลยเนี่ย
ก็
โยชิไม่อยู่เนี่ย
น้องเบนเขาเลี้ยงให้แล้วไงเด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันเนี่ยทำไมอ่ะเขาก็นั่งดูเด็กเล่นไม่ได้
ทั้งวันเลยนะลูกเนี่ยไม่ช่วยกันเลี้ยงเลย
เบนเลี้ยงให้แล้วไง
โยชิกับมิยูเนี่ย
ทำไมก็เบนเลี้ยงให้แล้วไง เบนเลี้ยงลูกดีไหม
ดูอะไรเนี่ยมานั่งดูอะไรกัน
ดูเบน
ดูอะไร
ดูเบน
ดูเบน แล้วทำไมไม่ชวนเขามานั่งเนี่ยเขาก็อยากมานั่งเหมือนกัน
ชวนทำไมอ่ะที่มันเต็มอ่ะน้องเบนเขานั่งคนเดียวพอ
ที่มันเต็มเนี่ยทำไมเขาจะนั่งไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมนั่งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขานั่งคนเดียวเขานั่งกับเบน ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นหรอกไม่หล่นไม่หล่น
ไป
เบนช่วยพี่ด้วยเบนช่วยพี่ด้วย เหนียวอ่ะเหนียวเว้ยเหนียว
ไปกลับบ้าน
ไม่กลับ
กลับบ้าน
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับไม่อยู่กับน้องเขา
จะกลับไหม
ไม่กลับ
จะกลับไหม
ไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวัน
เป็นไงจะกลับไหมกลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับเหรอ
เบนลงมาหาพี่นี่มา
เอาเบนตามไป
เขาแกล้งเขาเตรียมกับเบนไว้ว่าเขาจะปั่นตัว
ปั่นอะไร
เขาแกล้งตัว
ทั้งวันแล้วเขารู้ว่าตัวแกล้งอ่ะเขาก็เลยผิดไง
โอ้ย
เอาไงจะขึ้นมายัง
ขึ้นโอ้โหเขาแค่แกล้งแกล้งอามเองโอ้โหน้องนุ่งเขาไม่อะไรหรอก
น้ำเย็นนะ
น้องอ่ะน้อง
น้ำเย็นน้ำเย็น
เบนไม่ช่วยพี่เลยวะที่ผายคุยกันไว้ยังไงวะเขาแกล้ง
เขารู้อยู่แล้วคนอย่างตัวเลยจะกล้า
ไม่เอาจะรู้แล้วเหรอ
รู้
โอ้เขากูสาคุยกับเบนตั้งแต่เช้าแล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะแกล้งอำตัวจะแกล้งดูแลเบนเป็นพิเศษดูดิแม่งไม่สนใจกูเลยเราเล่นนะครับทุกคนก็มีคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขอวาร์ปน้องเบนเยอะมาก เออก็เลยพามาออกคลิปสักนิดนึงเออเฮ้ยออมไปไหนเนี่ย
ออมไม่มาออมไปฉะ
ฉะกันเอง อ๋อฉะเชิงเทราอ๋อไปฉะเชิงเทรา เออเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาน้องออมมาออกนะครับกดไลค์มาสัก สามหมื่น ไลค์ถ้าจะเอา ห้าหมื่น ไลค์เดี๋ยวให้วาร์ปน้องเบนซ์กดมา ห้าหมื่น ไลค์เดี๋ยวทิ้งวาร์ปน้องเบนซ์เลย อี พี นี้ลาเพียงนี้ก็เป็นการอำเมียเล็กๆน้อยๆไปลาเพียงนี้แล้วกันอย่าคิดมากนะครับทุกคนเป็นเพียงการแสดงสำหรับพี่ยิ้มกับน้องน้องเบนซ์นะ
พี่ยิ้มมันเป็นอย่างนี้แหละ
ขอมา ห้าหมื่น ไลค์เดี๋ยวทิ้งวาร์ปน้องเบนซ์ไว้ให้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับคลิปวันนี้นะครับลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยไปแล้วลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายน้องเบนซ์ขอบใจนะขอบใจ